สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใคร คนที่เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้วในตอนนี้ เขาแพ้ใจให้กับคุณ เขาเป็นใคร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาจะทำอย่างไรกับคุณ เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้วในตอนนี้ เขารักคุณที่เป็นคุณ เหมือนคุณกับเขามีความแตกต่างกัน เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้ว คุณมีความเป็นตัวของตัวเอง เหมือนเขาบอกว่าเขาอยู่ใกล้คุณมีความสุข แพ้ใจให้กับคุณ สองเรารู้กัน คุณกับเขารู้กันสองคน คนที่เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้วในตอนนี้ คุณก็แพ้ใจให้กับเขา เพราะคุณกับเขารู้กันสองคนเข้าใจกัน ไม่ต้องพูดก็รู้ใจกัน พูดคุยกันทางเสียงเพลง ทางความรู้สึก นึกคิดคล้ายๆกัน คนที่อยู่ในใจคุณ คุณอยู่ในใจเขา คุณรู้ว่าเป็นใคร เขารักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณ ควบคุม ผู้ควบคุม เหมือนมีเรื่องที่ต้องแก้ไข ความซับซ้อน ความอึดอัด แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้วในตอนนี้ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เขาทำอย่างไรกับคุณไว้ เขากำลังได้รับผลที่เขาทำกับคุณ ทำดีกับคุณก็มีความสุข ทำให้คุณเจ็บ เจ็บยิ่งกว่าคุณ ทำอย่างไรอะกับคุณ ตอนนี้เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้ว ดูเหมือนเป็นได้ทั้งคนที่เขาทำให้คุณเจ็บ คุณรู้ว่าเขาเป็นใคร เพราะด้วยความดีของคุณ เพราะเขารักคุณที่เป็นคุณไม่ว่าพลังงานใด หรือเป็นคนที่เขาไม่ได้ทำให้คุณเจ็บ หรือทำอะไรให้กับคุณอะ แต่ตัวเขาเองอะเคยทำอะไรไว้ เขากำลังได้รับผลอย่างนั้น ที่ทำกับคนอื่น และไม่ได้เกี่ยวกับคุณ ตอนนี้เขาแพ้ใจให้กับคุณ ต้องเป็นคนที่คุณกับเขารู้กันสองคน สิ่งขวางกั้นกั้นขวางระหว่างคุณกับเขาเหมือนเขาถูกจองจำนะ ถูกกีดขวางรักที่ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ แต่เขาว่าเขาจะปรับตัวเข้าหาคุณได้ ดูเขาอึดอัด ความรู้สึกเขานะตอนนี้เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้ว เขารักคุณ เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ เขาว่าคุณกับเขารู้กันสองคน คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ แล้วความรู้สึกเขาเหมือนเขาจะยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำ เขาจะอดทนอนอ่อนผ่อนตามกับคุณ เขาจะยอมคุณนะ ยอม ยอมรับที่คุณเป็น ด้วยด้วยเขาแพ้ใจให้กับคุณแล้ว เพราะคุณน่ะเป็นคนที่ยอมรับและสนับสนุนในสิ่งที่เขาเป็นเขาทำ อดทนกับเขาได้ เพราะเขาทำอย่างไรได้อย่างนั้น ตอนนี้เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้ว เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ คู่เสียจากไม่เข้าใจกันน่ะ มีอุปสรรคปัญหา เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ หรือเขาเคยทำร้ายคุณ ทำให้คุณเสียหาย พบเจอกันมีแต่ปัญหามาให้คุณ กตเวทีน่ะ เขาจะตอบแทนคุณ ที่คุณดีกับเขา รักเขา คุณมอบรักที่ดีให้เขา เขามอบรักที่ดีให้คุณ เขาแพ้ใจให้กับคุณ ด้วยด้วยตัวเขาเองเขารักคุณมอบความรักที่ดีให้คุณ แล้วคุณก็จะมอบความรักที่ดีให้เขา ตอบแทนน่ะ ในความรักความดีให้กันและกัน ไม้ขันหมาก อันนี้พูดถึงความรักที่เหมือนยังมีอุปสรรคที่ต้องแก้ไขนะ แต่เขาจะยอมคุณนะ ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำอดทน แม้จะใช้เวลานานเพียงไรเขาก็จะอดทน เพราะแบบนี้กว่าจะสมหวัง กว่าจะเข้าใจ กว่าจะออกจากปัญหา เมื่อเขารู้แล้ว ตอนนี้เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้ว เขาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา ทำร้าย เนี่ยคนที่ทำให้คุณเจ็บเขาอะรู้แล้วว่าคุณน่ะดีกับเขา ห่วงใยเขา รักเขา เพราะวันนี้เงา เงาของอุปสรรคปัญหาเงาของเขาที่เขาทำร้ายคุณ เพราะคู่กับไพ่ทำอย่างไรได้อย่างนั้น ที่เขาทำให้คุณเจ็บหรือคนอื่นเจ็บ เขารู้เข้าใจในความรัก ความผิดหวัง ความเสียใจ เขาแพ้ใจให้กับคุณ เขารักคุณด้วยความดีของคุณ หรืออีกอย่างเขาว่ามีอุปสรรคปัญหาอยู่น่ะ ด้วยตัวเขาเองทำอย่างไรได้อย่างนั้น แต่เขาก็จะปรับตัวเข้าหาคุณได้ หลุดลอยไกลห่างกันแล้ว แต่ก็มีทางออกได้ ถูกกีดขวางขวางกั้น เหมือนณตอนนี้เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้ว แต่ก็ยังใบสรุปหลุดลอยไกลห่าง แล้วก็มีแต่มีทางออกได้ อยู่ที่ตัวเขาเองจะแก้ไขอุปสรรคปัญหา คนเก่า คิดเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา แล้วเขารู้แล้ว เขาแพ้ใจให้กับคุณ เหมือนอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณดีกับเขาห่วงใยเขา เขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะ แล้วเขาก็มาติดอยู่กับปัญหาที่เขาทำในความรู้สึกเขา ถูกทำร้าย เขาทำร้ายคุณยังมีเงาของปัญหาติดตามเขามา เป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บ เขาเจ็บมากๆ คู่กัน แล้วก็คู่เสีย เขาเมื่อมีอุปสรรค เขารู้แล้ว เขารักคุณน่ะ เขารักคุณที่เป็นคุณ ตัวของตัวคุณเอง คุณกับเขารู้กันสองคน ว่าเขาเป็นใคร เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้ว เขาทำร้ายคุณ ทำให้คุณเจ็บผิดหวังเสียใจ รักที่ยังมีอุปสรรคขวางหนามอยู่ในตอนนี้ เพราะมีสิ่งขวางกั้น ถูกจองจำ ยังทำอะไรไม่ได้ แต่ก็มีทางออกได้อะ อยู่ที่ตัวเขาเองจะแก้ไขอย่างไร เรามาดูว่า เขาจะทำอย่างไร เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้วในตอนนี้ เขาจะแก้ไขอย่างไร เขาจะทำอย่างไร อยากบอกอะไรกับคุณ แล้วเรามาดูว่าเขาคิดอย่างไรอยู่ ตัวเขาเอง โสดสโมสร รักพลิกล็อก เหมือนเขาแพ้ใจให้กับตัวเองแล้ว เขา เขาดูหล่อดูสวยมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบมาก เขามีความสุขกับความเป็นโสด ไม่ อืม เหมือน เหมือนเขาอะ ว่าเขาจะไม่รักคุณอะ แต่ตอนนี้เขาแพ้ใจให้กับคุณอะ พลิกล็อกอะ จากร้ายกลายดี จากดีเป็นร้ายพลิกล็อกได้ตลอดเวลา แล้วเขาว่าตอนนี้มีอุปสรรคปัญหา แล้วก็จะสมหวังได้ จากที่คุณไม่รักเขาก็จะรักเขาได้ แพ้ใจให้กับคุณ คุณน่ะมาพลิกหัวใจเขา ให้รักคุณ แพ้ใจให้กับคุณ แอบรักคุณ ตอนนี้เขารักคุณแล้ว จากว่าเขาจะไม่รักใคร ไม่สนใจใคร หรือเขาว่าเขาจะไม่สนใจคุณ จะไม่รักใคร มีความสุขกับความเป็นโสด อยู่เป็นโสด แล้วเขาไม่มีความสุขกับความเป็นโสด เขาก็มีคนมารักมาชอบมาก เขาไม่สนใจคุณอะ แต่ตอนนี้เขาแพ้ แพ้ใจให้กับคุณ แล้วเขาแอบรักคุณ ตัวตลก เขาว่าเขาเป็นตัวตลก แล้วมีอุปสรรคต้องแก้ไข นะ เพราะนี้ยังเหมือนเขาอะแพ้ใจให้กับคุณด้วยความน่ารัก ความจิตใจดีของคุณ แล้วทำให้เขาเป็นตัวตลกในตอนนี้ ที่เขาแพ้ใจให้กับคุณ เขาไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ เนี่ยพอพลิกล็อกอะ คุณมาพลิกหัวใจเขา หรือเขาว่าเขาอะจะเอาชนะใจคุณให้ได้ เขาแพ้ใจให้กับคุณ พัง เมื่อทุกอย่างพังไปแล้ว เขารู้แล้วว่าเขารักคุณน่ะ เขาแอบรักคุณอยู่ แล้วก็มีอุปสรรคปัญหา แย่งชิง เขาจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคขวางหนาม จะเอาชนะใจคุณ เอาชนะปัญหาให้ได้ แย่งชิงแข่งขันน่ะ เอาชนะ เป็นที่หนึ่งในหัวใจคุณ ให้ความรักนี้สมหวัง ชนะทุกอุปสรรคปัญหาให้ได้ เพราะเขาแพ้ใจให้กับคุณ เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ เขารักคุณ ถึงแม้นะตอนนี้ไม่มีทางออก หรือจะเป็นไปไม่ได้ แต่เขารู้แล้ว เขารักคุณ เขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาน่ะ แล้วถ้าเขาก็เจ็บ แล้วเรามาดูว่า เขาจะทำอย่างไร คิดอย่างไรจะทำอย่างไรอีก วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา คนที่เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้วในตอนนี้ หัวใจเขา มอบให้คุณ พระอสุรินราหู แล้วเขาเศร้านะ หาทางออกไม่ได้ อึดอัด เสียใจ ความเจ็บ ความมืดมิด รักคุณ เทพศุกร์ ความรู้สึกเขาอะ ตอนนี้เขาตกหลุมรักคุณ เขารัก แต่เขายังหาทางออกไม่ได้ ตัวเขารู้สึกว่าเจ็บ ผิดหวัง เสียใจ หรือทำให้คุณเจ็บ ยังมีเงาของอุปสรรคปัญหาน่ะ ราหู เขาดูอึดอัดมากๆ แล้วก็เศร้าผิดหวังอะ เรื่องราวมาประเดประดังในตัวเขาเอง แต่ด้วยตัวเขาเองเขารักคุณ เพราะใบนี้พูดถึงความรัก ความสุข ความสำเร็จสมหวัง ด้วยใช้เหตุผลที่ดีแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี เขามีจิตวิทยาในด้านการต่อรอง เขาจะปรับตัว ปรับตัวได้ แก้ไขปัญหาต่างๆได้ มีความอดทนอะ ในที่สุดก็พบกับความสุข คุณคือความสุขของเขา ตอนนี้เขารักคุณ เขาจะทำอย่างไร ยังหาทางออกไม่ได้ พระทักษะ อ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือ แล้วเขาก็จะอดทนนะ รักที่ยังไม่สามารถลงเอยกับคนที่เขารักได้อย่างง่ายดายนัก แล้วเขาจะเป็นอย่างไร คิดอย่างไร เขารักคุณ รักที่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ขุนแผนกับนางพิมพาลัย ค่อยคิดค่อยแก้ไข แล้วเขาจะค่อยแก้ไขน่ะ ให้ความรักนี้สมหวัง ห้วงแห่งความรักความเสน่หาตกหลุมรักคุณ เริ่มต้นรัก ลึกรัก รักที่ยังอีกใบ จะทำอย่างไร หนุมานกับนางเบญจกาย เขาต้องการหาทางออกที่รวดเร็ว ต้องการความสำเร็จที่รวดเร็ว แต่ยังไม่ได้ดังที่คิดนะ เพราะมีราหูด้วย แต่เขาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา ไปนี้พร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาหาทางออกได้ ค่อยคิดค่อยแก้ไขด้วยความรอบคอบ ด้วยมีสติพินิจพิจารณาเนี่ย เพื่อหาทางออก เมื่อเขาแพ้ใจให้กับคุณแล้ว ความรู้สึกตัวเขาเองเนี่ย อุปสรรคปัญหามากเนี่ย เขารักคุณ ตกหลุมรัก ห้วงแห่งความรัก แต่เขา ค่อยคิดค่อยแก้ไข เพราะใบนี้พูดถึงเขามีความอดทนนะ อดทน ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหากล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง ไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบ รักความยุติธรรม แล้วแต่ก็เขาก็มีคนช่วยเหลือเขานะ ให้ชีวิตเขาประสบผลสำเร็จ ตอนนี้เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้ว แต่เขาก็ ทำอะไรไม่ได้ แต่เขาไม่ยอมแพ้ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลขแปด เกี่ยวข้องกับเขา อันนี้เราดูพลังงานตัวเขาหมายเลขแปด หมายเลขหก หมายเลขแปด หมายเลขเจ็ด หมายเลขยี่สิบห้า หรือไม่ก็เกิดราศีเมถุน หรือเกิดเดือนมิถุนายน หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ แพ้ใจให้กับคุณแล้ว ใต้สำรับหมายเลขหนึ่ง หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์อะพบแสงสว่าง ความสุขความสำเร็จรออยู่ เริ่มต้นใหม่ มีพลังอำนาจ ความเฉลียวฉลาด เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ เขาไม่ยอมแพ้ เพราะใบนี้พูดถึงอดทน ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนามในที่สุดก็จะสมหวัง เรื่องราวดีๆ โอกาสดีๆรออยู่ แต่เพราะตอนนี้ราหูอะ มืดมิดมองไม่เห็นแสงสว่าง อันนี้ดวงอาทิตย์ก็พบแสงสว่าง เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้ว แต่ตอนนี้ยังหาทางออกไม่ได้ ด้วยตัวเขาเอง แต่ก็มีทางออกได้ ด้วยตัวเขา หาทางออก แล้วเรามาดูพลังงานของคุณไพ่ อยากบอกคุณว่าอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้วในตอนนี้ รักคุณมากๆ สัจธรรมที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ รักคือความทุกข์ หาความสุขที่จีรังยั่งยืนไม่ได้ ดูเหมือนคุณจะเข้าใจทั้งทางโลกทางธรรม ความรักการพลัดพราก คือความพลัดพราก รักคือการให้นะให้ ให้คนรักมีความสุข รักด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจ เหมือนเขาแพ้ใจให้กับคุณด้วยความดีของคุณนะ คุณ คุณเข้าใจสัจธรรมด้วยความนะสัจธรรม ธรรมะ จิตใจดี ใจบุญ ใจกุศล ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณ ช่วยเหลือคุณด้วยความดีของคุณ แล้วเมื่อคุณ แล้วทำให้คุณเข้าใจในความรัก ถึงเจ็บ เจ็บแล้วเข้าใจปล่อยวาง รักด้วยเมตตา คุณจะพบกับความสุขแล้วตอนนี้ พบแสงสว่าง ทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไพ่อยากบอกคุณหรือให้คุณเข้าใจในสัจธรรม ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ล่วงหลายใบไม่เอา พระศิวะ พระศิวะเนี่ย ความรักนี้ เหมือนเนี่ยไพ่จะบอกว่าที่ที่เกิดขึ้นกับคุณไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิด แต่ด้วยความไม่ยอมแพ้ของคุณ ความมั่นคงของคุณและมั่นคงในจิตใจ การไม่ยอมแพ้ เนี่ยเอาชนะอุปสรรคแล้วคุณจะพบเจอคนรักที่ ที่ดีดูแลคุณช่วยเหลือคุณส่งเสริมสนับสนุนคุณชีวิตเจริญรุ่งเรืองด้วยคู่ แต่เมื่อคุณใช้เวลาเพราะพระศิวะมีมุมหักเหในชีวิตคุณได้ตลอดเวลา กับเหตุการณ์ที่ผ่านมาณตอนนี้ เราจะเกิดอะไร แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรอีก ท้าวทัตตรส สมหวังแบบคาดไม่ถึง เหตุการณ์ดีๆฟุกๆเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะพบรักแบบคาดไม่ถึง เขานำรักที่ดีมาให้คุณแบบคาดไม่ถึง เมื่อเขาแพ้ใจให้กับคุณแล้วในตอนนี้มีคนที่รักคุณ โดยที่คุณคาดไม่ถึงว่าเขาจะรักคุณ โดยที่คุณไม่รู้ว่าเป็นใคร หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงคุณรักเขา เมื่อเขาทำให้คุณเจ็บแล้วคุณอ่ะ คุณคาดไม่ถึงว่าเขาจะรักคุณ รักที่ดีมาให้คุณแบบคาดไม่ถึงเกิดขึ้น แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีก เทพจันทร์อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจนะ แล้วคุณมีความวิตกกังวล คุณมีเสน่ห์ดูหล่อดูสวย แต่อยู่ที่คุณเลือก แต่ไพ่บอกว่าในความรักคุณนี้ให้ใช้เวลานะ เพราะใบนี้พูดถึงการใช้เวลานะที่จะคบกับใครที่จะรักใครอย่ารักเพราะความอ่อนไหวใจอ่อนขี้สงสารคุณคุณเนี่ยขี้สงสารเชื่อคนง่าย สรุปเฉลิมฉลอง ชัยชนะความสำเร็จสมหวัง หรือหรืออีกด้านบางคนบางท่านไพ่ไพ่ก็จะบอกว่าเนี่ยคุณจะสมหวังอะไม่ว่าพลังงานใด แต่ไพ่มองอีกด้านบอกว่าคุณอะคู่ที่เหมาะสมกับคุณ ต้องเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ หรือมีความคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่ สามารถปกป้องคุ้มครองดูแลช่วยเหลือคุณได้ในทุกเรื่อง ยิ่งจะส่งเสริมให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากมากอะสมหวัง เพราะต้องดูแลปกป้องคุ้มครองคุณได้ ช่วยเหลือคุณได้ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องอะไร ก็ปกป้องคุณได้ในทุกเรื่อง สามารถเหมือนดูแลคุณในทุกด้าน ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดูแลคุณได้อะจะอยู่กับคุณมั่นคง หรือไม่ตัวคุณเองมีความรัก คุณต้องเป็นที่พึ่ง ปกป้องคุ้มครองดูแลคนรักได้อะ แต่ไม่ว่าอย่างไรคุณจะได้เฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่คุณคิดคุณปรารถนา คุณรอคอยคุณต้องการ ชื่อเสียงขจรกระจายเหมือนดอกไม้นานาพันธุ์กลิ่นหอม ใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุข จิตใจคุณก็จะสว่างไสวเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญอะ แล้วมีแสงสว่าง ใครอยู่ใกล้คุณก็มีความสุขเหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์เนี่ยคุณคือแสงสว่างของเขานะ ดวงจันทร์เขาอะราหูมืดมิด แล้วเขาแพ้ใจให้กับคุณ คนที่คุณคาดไม่ถึง แล้วเขาก็จะสมหวัง คุณจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง ได้เฉลิมฉลองมีความสุข เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลขสามสิบหก หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบหก หมายเลขสอง หมายเลขสี่ หรือไม่ก็เกิดปีเถาะ หรือไม่ก็เกิดวันจันทร์ ไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปีเกิดอะไร หมายเลขอะไร ตอนนี้มีคนที่เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้ว โดยที่คุณคาดไม่ถึง พบรักแบบคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับคุณ แล้วเรามาดูว่า เขาแพ้ใจให้กับคุณในตอนนี้ เรามาดูความรักเขาที่มีต่อคุณ บันทึกความรักที่อยู่ในหัวใจเขา รักคุณมากแค่ไหน หรือคิดอย่างไรกับคุณอยู่ จะทำอย่างไร ในหัวใจเขา เขาบอกว่าเขารักคุณมาก ใบแรกมา รักคุณมากๆ เขาบอกว่าเรา คุณกับเขาอยู่ด้วยกันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว เขาบอกว่าคุณกับเขาได้เป็นคู่กันมานานแล้ว มาตั้งแต่อดีต จะปัจจุบันแล้วจะเป็นคู่กันตลอดไปอ่ะ เขาฝันถึงอนาคตร่วมกับคุณ รักคุณ ฝันถึงอนาคต เขาบอกว่าเราทำไมเราถึงต้องห่างกัน ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไม แล้วแต่ละคนละท่านที่เกิดขึ้น แต่อีก อีกใบ แต่ตอนนี้เขารักคุณอะ เขาบอกว่าเขาต่อสู้กับศึกที่เขาไม่สามารถชนะได้ แต่เขาจะต่อสู้เอาชนะให้ได้ เหมือนเขาอยู่ในราหูน่ะ ไม่สามารถชนะได้ แต่เขาจะเอาชนะใจคุณ เอาชนะปัญหาให้ได้ เพราะตอนนี้เขารักคุณมาก